นะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงดึกๆแบบนี้กันต่อเลยนะครับน่าจะเป็นตัวสำรองสำหรับคริสเตียนอีริคเซ่นนะครับเพราะว่าริโอเฟอร์ดินานด์ชี้ว่าอีริคเซ่นตำแหน่งทับบรูโน่เฟอร์นันเดสคงไม่ได้ยืนตัวจริงแน่นอนนะครับมาดูกันหน่อยนะครับ ริโอเฟอร์ดินานด์ครับตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมองว่าคริสเตียนอีริคเซ่นครับมิดฟิลด์เลือดโคนมเนี่ยจะย้ายมาร่วมทีมในฐานะนักเตะหมุนเวียนเท่านั้น สตาร์วัย 30 ปีเนี่ยกลายเป็นนักเตะไร้สังกัดหลังหมดสัญญากับผึ้งน้อยเบรนท์ฟอร์ดด้วยมีการยืนยันแล้วว่าเขาตกปากรับคำย้ายมาอยู่ในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเรียบร้อยแล้วนะครับคริสเตียนอีริคเซ่นครับจะเข้ามาเสริมทัพในแดนกลางให้กับทีมของเอริกเทนฮากหลังจากบรรดานักเตะอย่างปอล ป็อกบา เจสซี่ลินการ์ด ควนมาต้าและเนมยามาติชเนี่ยเก็บข้าวของย้ายออกไปหมดแล้วนะครับเฟอร์ดินานด์ครับบอกว่าผมคิดว่าคริสเตียนอีริคเซ่นเนี่ยเป็นนักเตะหมุนเวียนในทีมนะเขาไม่ได้มาในฐานะตัวจริงผมคงประหลาดใจมากๆหากเขาย้ายมาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฐานะ 11 คนแรกล่ะผมคิดว่าเขาจะมาแล้วได้ลงเล่นในบทบาทเฉพาะอะไรแบบนั้นน่ะตำแหน่งที่เขาน่าจะเล่นจะคล้ายกับของบรูโน่เฟอร์นันเดสผมไม่เห็นว่าอีริคเซ่นจะเขี่ยเขาเนี่ยออกจากทีมได้เลยส่งลงทั้งสองคนเลยได้ไหมได้สิแต่คุณต้องมีคนที่เล่นเกมรับด้านหลังพวกเขาคนที่สามารถเก็บกวาดทุกสิ่งทุกอย่างและสร้างความมั่นคงด้านหลังพวกเขาได้ผมสงสัยในเรื่องนี้แหละนะครับมันมีสิ่งดีๆหลายอย่างที่เกี่ยวกับเขานะเพราะผมคิดว่าเขาเนี่ยมีเทคนิคชั้นเลิศแต่เขาเนี่ยจะเป็นใครสักคนที่เข้ามาเติมเต็มตรงนั้นตรงนี้หรือเปล่าผมมองว่าอย่างนั้นนะน่าจะเป็นแบบนั้นสำหรับคริสเตียนอีริคเซ่นแต่แฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยกำลังรอคอยด้วยความหวังจะได้นักเตะชื่อดังเนี่ยเดินผ่านประตูเข้ามาในเมืองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสุดยอดครับแต่ไม่รู้ว่าใครจะเป็นตัวจริงใครจะเป็นตัวสำรองสำหรับคริสเตียนอีริคเซ่นและก็บรูโน่เฟอร์นันเดสนะครับโอ้โหกลัวว่าจะมาเป็นสำรองบรูโน่ซะอีกสำหรับคริสเตียนอีริคเซ่นก็มาดูว่าฟอร์มเนี่ยหรือว่าตำแหน่งของเขาเนี่ยจะทับกันหรือเปล่ามาดูกันหน่อยนะสำหรับ2คนนี้ทุกคนคิดเห็นในคอมเมนต์เข้ามาให้ผมเลยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงดึกแบบนี้ครับสวีดัสสวัสดีครับ